กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสุขุสุคนเด้อสมองสบอน พบพ่อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง กับตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อตอนค่ำๆพี่น้องเลย วันนี้เรามา มาหน้าเนาะพี่น้อง บ้านบ่าวภูไทเนาะอันนี้ก็เป็นตากร้าของ ของพ่อเนาะ งามเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นตกแต่ อย่าพอ อย่าพอเดือนหนึ่งแล้วก้านี่พี่น้องเอ้ย งามนี่รอนี่พี่น้องอ๋อโต พอดีดำแล้วพี่น้องแต่ว่าน้ำผมมี เขียวผมทุ่มพี่น้องเอ้ยงามอะไรงามโพดโพพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสีดำ ออกใหม่นี่พี่น้องเอ้ย น้ำเพิ่นก็บ่มีดอกมีแต่ในหนองพี่น้องเลี้ยวไปเอ็มท่านอยู่นะพี่น้อง อาศัยจูบน้ำตัวนะพี่น้องขึ้นไปดำแท้นะ อาศัยจูบน้ำดำนะพี่น้องเนาะ ก้าก็บ่ได้บ่ได้มีเพิ่นเผาดอกพี่น้องเพราะว่า เฮาเฮ็ดหัวอ้อมนะพี่น้องเนาะอ้อมสุดเล็งเลย เนาะพี่น้องนี่ สุดเล็งเลยพี่น้อง สุดเล็งเลยบัดนี้ สำบายพี่น้องบ่ต้องเผาก้าเนาะพี่น้อง มีแต่ทาดำอย่างเดียว งามบ่ลีรอป้าโตก้า อันเป็นก็ตกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ออกมาเบิ่งก้าเลยเอาหมกม่วงสุกพี่น้อง เพิ่นว่ามะม่วงสุกหลายเพิ่นว่าออกมาเอาได้เพิ่นว่า อยู่ในหน้าเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ่าวภูไทนะพี่น้องเอ้ยหน้าพ่อเนาะ บ่าวภูไทกำลังต่อยลงพี่น้องเอ้ยหลายหลายเติบแล้วพี่น้อง มะม่วงหลายเติบแล้วต่อยลงไป ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ฮ่าพี่น้อง โพดโพดหลายนี่รอพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องก็มาลายแท้นี่ มะม่วงสุก ต่อยลง ข้าวเดียวนะพี่น้องลายโพดโพพี่น้องเอ้ย มีแต่หมัก งามๆนะพี่น้องเนาะมีแต่หมัก นี่พี่น้อง ไปมองเบิ่งใกล้ๆเนาะเก็บเอาสิเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน เก็บกองบนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจะเอาเก็บทีหลัง กองง่อยก่อน หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่หมัก ตึงๆพี่น้องมีแต่หมากนี่พี่น้อง โคตรโคตรว่าลายเนาะ หมากดิบเฮาต่อยมันก็ลงน้ำพี่น้องก็เอาคือเก่า นี่พี่น้องหมากสุก เฮ็ดมะม่วงมะม่วงกวนพี่น้องเอ้ยมะม่วงแผ่น กวนแล้วก็ มาเฮาก็เฮ็ดมะม่วงแผ่นเนาะ ไปกินยามมันบ่มี อ่าพี่น้อง โพดโพว่าลายเลยเนาะนี่ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทยเก็บก่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีคนจับกล้องให้เนาะเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเก็บแล้วพี่น้องป๊าดหลายเติบพี่น้องเครื่องกระสอบ โพดโพมีแต่หมากงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปสิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่หมดดอกพี่น้องแต่ว่าเอาไว้มันหลายเลย หนักเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้ออยากหัวพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกรอบหนึงพี่น้อง หลังจากเข้าม่วง ม่วงสุกเนาะ มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งตะกร้าพอเต่าพอนะพี่น้องงามโพดโพ
ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านใหม่แล้ว บอกไงติ
เข้ามาหอดบันใหม่แล้วพี่น้อง กล้าเพิ่นก็ประมาณ เดือนออกไม้ก็ได้ดำแล้วพี่น้อง
ฮ้อนโพดโพพี่น้องเอ้ย
แต่กล้าบาวไทยเนี่ยเป็น เฮ็ดอยู่หน้าละซาวนะบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย กลางก็มันก็แตกพี่น้องเอ้ยได้สองใบ เอามีข่าวดีพี่น้องมื้อนี้
เรามีข่าวดีสิมาบอกท่านผู้ชม
ข่าวดีมาบอก มีเอื้อยใจดีเนาะหรือว่าพี่วานเนาะ ทางประเทศ หยัง
เยอรมันบ่
เยอรมัน
เพิ่นคนไทยนี่แล้ว
เพิ่นคนอุดร เพิ่นสงสารครอบครัวเฮาเนาะ
สงสารแล้วก็เมตตา
สงสารครอบครัวครอบครัวเฮาฝากเงินมาให้ ให้เฮาเนาะพี่น้องเฮาไปเอาแล้วมาเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เพิ่นเคยฝากมาให้ได้หลายเทื่อแล้วพี่น้องสามสี่เทื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่แม่นหมดได้เนาะ แม่นหมดพี่น้อง
ยังเยอะเลย
เพิ่นฝากมาให้ได้ เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันพี่น้อง
สามพันเท่าไหร่ เพิ่นฝากมาให้นะ
เพิ่นผ่านมาให้หนึ่งร้อยยูโรพี่น้องร้อยยูโร
สามพัน ร้อยยูโรเนาะพี่น้อง
กันเหลืออยู่ค่าหักธรรมเนียมเนาะ
หักธรรมเนียมเฮาแบบเฮาแบบบ่มีบัญชีโอนมาบัญชีคนอื่นพี่น้อง ค่าธรรมเนียมเพิ่นคิดพันหนึ่งกับสามสิบบาท
กันเหลืออยู่จะได้ปะ
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันกับห้าร้อยพี่น้องกับ แปดสิบสองบาท หนึ่งพันกับห้าร้อยแปดสิบสองบาทเนาะ
เหลือสามพันห้าร้อย
เออว่าแล้วหนึ่งพันบาทว่า
เอาละหนึ่งพัน
เจ้าก็ว่าคืองงเนาะพี่น้องโอ้ยงง
เอา
สามพัน ห้าร้อยแปดสิบสองบาท
มันสับสนกันกับอันร้อยยูโรเดี๋ยวเพิ่นมีหนึ่งพันหนึ่งพัน
พี่น้อง จากว่าไหนเนาะพี่น้อง
ก็ยากพี่น้องขอโทษขออภัยที่ว่า
ว่า ว่าผิดพี่น้อง
รายงานผิดพี่น้องเอ้ย สับสนว่าวังหันร้อยยูโรเหลือหนึ่งพัน
เพราะว่า เดี๋ยวเพิ่งว่า เพราะว่าเขาบ่มีบัญชีเนาะพี่น้องฝากคนคนอื่นแล้วก็เพิ่นหักค่าธรรมเนียมร้อยละสามบาทไปค่าหักก็ สามพันเจ็ดได้ ปกติได้สามพันเจ็ดเงิน ร้อยยูโรก็เลยอยู่ สามพันห้าร้อยแปดสิบสองบาทเนาะพี่น้อง
แปดสิบสองแปดสิบสองเฮาบ่มีพี่น้อง
เอาบ่มีดอกพี่น้องมีอยู่ อยู่ในธงแต่มันบ่ฮอดแปดสิบสองเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณเอื้อยเด้อเอื้อยหวานเด้อพี่หวานทาง เราก็เป็นคนไทยและคนอุดรแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ ประเทศเยอรมันเนาะเพิ่น
มีน้ำใจดีงาม
เมตตา เมตตาสงสารครอบครัวเฮาเพิ่นฝากมาให้สามเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
สี่เทื่อนี้
สี่สี่เทื่อบ่สี่เทื่อแล้ว เพิ่นว่าใกล้สิฮอดดำนาแล้วเพิ่นเพิ่นแชทมาเมื่อคืนเพิ่นว่าสิฮอดดำนาแล้วเพิ่นว่าฝากมาให้
สี่เทื่อนี้แล้วพี่น้อง
ซื้อก็ซื้ออยู่คือกินเนาะ ลงไร่ลงนาเพิ่นว่าซื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่า แต่เฮาก็ดีใจหลายๆเด้อที่เพิ่นคิดเห็นเฮาเนาะ สงสารเฮาครอบครัวเฮาก็ บ่มีหยังบ่มีหยัง ตอบแทนเนาะ มีแต่คำอวยพรแล้วอวยชัยให้ เพื่ออยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองสมบัติดังธนาเนาะ ให้อยู่น้ำลูกน้ำหลานตลอดไปอยู่น้ำโชคตลอดไปเด้อ
แม่ของน้ำโซกบ่
แม่ของน้ำโชค
โอ้ยฮ้อนฮ้อนอะไรพี่น้องเอ้ย
อ่อนแห้งพี่น้อง
อืมขอขอบใจเด้อพี่หวาน
โอ้ยโอ้ยพร โอ้ยพรพร
อวยพร <laughs> สิว่าจังได้ดีแล้วเนาะพี่น้องถึงว่าสิได้ตลอดอยู่ก็ยังตื่นตันใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าบ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สม ดังปรารถนาทุกประการพี่น้อง
นี่
ขอให้เอื้อย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนั่นแหละ
เอ้ยอันเอ้ยผางมาให้น้องร้อยยูโรก็ให้เอ้ยไปไปพันพันยูโรเด้อเอ้ยเด้อ
ให้ได้เท่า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 ได้กับให้ได้เนาะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมติคอมเมนต์เนาะ
แม่น
ถ้าเฮ็ดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเฮาเฮ็ดผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เฮาก็ยังบ่ฮู้ปานใดเฮาก็ช่องน้อยๆเนาะ
ฮัก เฮายังส่องน้อยๆเฮายังศึกษาบ่ดีปานใดพี่น้อง
ช่องน้อยๆบ่ดังเนาะ ศึกษาบ่ดีเฮาก็บ่ได้ไปไสถ่ายคลิปอะถ่ายแต่กินข้าวพี่น้องว่าเอาคือถ่ายแต่กินข้าวบ่ได้ไปไสนะพี่น้องอยู่ในครอบครัว
อืม ช่วงนี้เฮายังบ่มีเวลาเฮาลูกยังน้อยก็แม่นถ้าสิไปคนเดียวก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปก็บ่พอได้ถ่ายเนาะ
อืมบ่าวผู้ไทยเพิ่นก็เป็นคนซื่อๆว่าซั่นซะ
เพิ่นบ่ค่อยเว้าเพิ่นว่าอ้าว
บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยจ๋า
เว้าอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า
ใช้การ์ตูนก็ยังยากแต่ลูกโอ้ยฝนสิตกแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้นะ
ฝนก็ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็วันศีลแน่เนาะฝนสิตก
มันชิ้นบ่
ได้ยินแม่นนั่นแหละวันศีลมื้อนี้เนาะพี่น้อง
มันชิ้นเฉพาะผักเขาจังแดงเนาะ
สมพ่อปากซากการ์ตูนกระแดงวันศีลแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> วันศีลแล้วปากแดงเนาะพี่น้องฝนก็สิตกก็ดีคือกันฝนตกเนาะพี่น้องจะได้ดำนาเพิ่นว่าซื้อมาฝากมาให้
จังไดก็แล้วแต่
ใส่เฮาเพิ่นว่าซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นว่า
ฝากมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินเตรียมลงหน้าพี่น้อง
พอดีเฮาก็ดำนาพอดีพี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน
เฮาก็สิเก็บไว้บ่แม่นว่าสิลงมาอย่างเดียวแล้วเก็บไว้เพื่ออนาคตวันข้างหน้าของน้องน้ำโศกนั่นแหละอิหยังก็เพื่อแต่ลูกแหละพี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มีน้ำมันแน่พี่น้องก็ดีแล้วบ่มีน้ำมันใส่รถจักรมือบาทเนาะ
อืม เนี่ยเพิ่น
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพี่น้องเฮาก็เลยยากแน่
เอฟซีเพิ่นบ่ให้เที่ยว
บ่ให้เที่ยวบ่
บ่ดำหน้าน่ะบ่ให้เที่ยวเพิ่นให้พาน้องน้ำโศกนอนอยู่พุ่น
อ้าว บ่มีเฮือนอยู่แล้วบัด
เฮาก็สิได้ไปนอนเที่ยงน้ำยาน่ะเด้อพี่น้อง
เฮาสิไปนอนเที่ยงเนาะพี่น้องเพราะเฮาบ่ได้นอนบ้านดอกเพราะมันยากพี่น้อง เฮ็ดสองคนจะสิส่ำใดล่ะเฮ็ดนาก็
จังไดก็แล้วแต่เนาะเฮามีแต่ว่าคำขอบคุณนั่นแหละขอบ
ชีวิต ขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณได้หลาย กับ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามารับส้มซองของเฮาเนาะ
เพราะว่าสิเป็นประเทศนอกประเทศไทยประเทศลาวเนาะ
บ่ว่าสิอยู่ลาวไทยต่างประเทศหรือว่าคนไก่เคียงคนไก่หรือยังได้ก็ตาม
แล้วก็คุณผู้อยู่เบื้องหลังนำเด้อ
อืม
คือช่องบ่าวพังลาวแหละหรือว่าบอย
จุดนักคือ
บ่าวพังลาว
ผู้อยู่เบื้องหลังของเฮาเนาะ
บ่าวพังลาวหรือบ่าวบอยและเพิ่น
บ่าวฟังเล่าหรือบ่าวบอย
เพิ่นตั้งช่องให้เฮาเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นถึก ให้เพิ่นเพิ่นมีคนฮักคนหอมตลอดไปเนาะให้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดคลิปให้เพิ่นรุ่งเรืองกว่าเก่าเนาะ
ให้ลุงเรื่องเจริญก้าวหน้าแล้วก็
ตลอด อ่า
ผู้เป็นลูกน้องก็สิตามหลังคันสิได้อีดัง
อ่าถูกเนาะ
<laughs> เนาะ
ยัง
ว่านั้นไหม
แต่สิว่าหยังเนาะพี่น้องมันหลายโพดเลยว่าไวโพดเนาะยังเดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าใจหยังกันโยเยโยเยอยู่เนาะ
ผัวเมียเนี่ยมันญาติกันเว้าบ่ใช่ปะบ่แม่นพี่น้องอยากเว้า
ตื่นเต้น พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้น้ำหมู่ตื่นเต้น
บ่ได้น้ำหมูก็ได้อยู่นี่แน่นก็ได้ตลอดได้เรื่อยๆ
ได้ตลอดได้อยู่
บุญเฮาได้สำนีเฮาก็เอาสำนีแหละแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง
เฮาได้สำนีเฮาก็สาธุ
มาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝน
มืดแหล่ว่าแล้วพี่น้อง
ฝนก็สิมาแล้วไปแล้วพี่น้องหมดสุขูสุคนสู่มงสุบอน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย